ตอนนี้ปื้มตัวจะแตกมากแล้ว 気持ちな気持ちな気持ちกิมจิ คือเพื่อนเราดีมากเลย Oh, thank you so much. โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ยเร็วมากพี่น้อง
Well, I decided that
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับ KJ ปลื้ม กันอีกแล้วนะคะปื้มก็จะมาคลิป vlog นะคะ ชีวิตประจำวันของปื้มที่อยู่ในคาร์ดิฟนะคะปื้มอยู่คนเดียวค่ะตอนนี้ โอเคงั้นไปดูกันเลยค่ะว่าชีวิตวันๆของปื้มเป็นยังไงกันบ้าง แน่นอนเพลงของกูมันยังต้องใจวันใจรถแห่ และนี่ก็คืองานลูกค้าของปื้มนะคะ มันอันนี้ไม่ได้ 18 บวกนะ อารมณ์แบบ 17 บวกมากกว่า เพราะว่าอันเนี้ยลูกค้าเขาอยากได้แบบ pole dancing เป็นตัวละครของเขาที่แบบว่าเต้นลูดเสานะคะ แล้วเขาบอกว่าตัวละครเขาตูดต้องสวย ตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำคอมมิชชั่นกันก่อนเลยค่ะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็มาถึง process ที่เราเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้คือ final ที่เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวปื้มจะแคปแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้านะคะ แล้วดูว่าลูกค้าชอบหรือเปล่า ถ้าลูกค้าชอบลูกค้าก็จะไม่ขอเปลี่ยน ลูกค้าตอบมาแล้วคือแบบเร็วมาก เดี๋ยวเรามาดูกันลูกค้าเขาว่ายังไงอู้ มีรูปหัวใจด้วย She said it looks so good. I really like that the background too. It's so smoothing to look at. Like <gasps> คือแบบ oh my god, oh thank you. พอลูกค้าเขาบอกว่างานไม่ต้องแก้แล้ว สิ่งที่เราจะต้องบอกเขาก็คือ คุณลูกค้าอยากจะให้เราส่งงานเนี่ยไปทางอีเมลหรือว่า Google Drive นะคะ อันไหนสะดวกสำหรับคุณเราก็ต้องบริการเขาหน่อยนะ เพราะว่าราคาเราก็ไม่ได้ถูกนะคะ ลูกค้าดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เรียบร้อยนะคะ ภารกิจวันนี้ก็คือส่งงานลูกค้าเรียบร้อยปิดจ็อบเสร็จแล้ว ก็ด้วยความที่ว่ามัน 11 โมงแล้วอะทุกคนปื้มต้องสั่ง Deliveroo นะคะ มันเป็นเว็บไซต์สั่งอาหาร order food นะคะออนไลน์เราก็จะมีคนมาส่งอาหารนั่นเองค่ะ ก็ขี้เกียจทำอาหารนะเนาะเดี๋ยวปื้มจะทำงานเลย เดี๋ยวปื้มจะไปเอาน้ำชาก่อนนะคะก่อนจะกินกับข้าวมื้อเช้าของเรา ที่จริงมันต้องเป็นมื้อเที่ยงสินะ มันคือ KFC ไงล่ะ ฮ่าฮ่า คือเมื่อกี้ปื้มนั่งกินแล้วก็ดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยไปด้วยอะค่ะ ดูช่องแบบ YouTuber Blogger อะไรเงี้ย แล้วก็นั่งฟังเพลงคุยกับเพื่อนๆใน Discord นะคะ ก็ปื้มก็จะมีเวลาส่วนนั้นไว้สำหรับแบบชิลๆก่อนที่ ปื้มจะ productive ตอนช่วงเย็นๆน่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมืดเร็วมากแล้ว เดี๋ยวปื้มก็จะต้องปิดหน้าต่าง แล้วก็ปิดผ้าม่านอะไรนะคะ เพราะว่าปื้มไม่อยากให้คนข้างนอกเห็นว่าปื้มอยู่ตรงนี้คนเดียว <laughs> มันเขิน
พร้อมแล้วมา พร้อมแล้ว Oh my god ชุดทำบุญบ้านมัน
Centers, and then they like made a picture and did the drag around her arms, and then
It's unlimited, and they don't realize, like, no, it's very limited.
yeah. But we had this like end choreography that we did, and we like filmed it as the main part of the thing.
ตายละยืนเพลงใครโดนซะแล้ว อ่ะนานาเมื่อกี้พี่ทำอะไร เออ
สวัสดีจ้า เป็นไงดูดวง
โอเคได้แบบมาแล้วค่ะ
พี่ครับ
ฝันดีลูก
เพื่อนครับเรานี่ห้อง ห้องมาแล้วครับ
ได้ห้องแล้วได้ห้องแล้วได้ห้องแล้ว
ไม่มีตัวพี่
งั้นเดี๋ยวปื้มจะออกไปข้างนอกนะคะ แต่ว่าเราจะใส่หน้ากากตลอด เพราะว่าปื้มอยากจะไปหาของกินข้างนอกนะคะ แล้วก็อาจจะไปซื้อแบบมาม่าอะไรมาตุนเล่นไว้ก็ได้อะไรอย่างงี้ โอเค เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันค่ะ
Cheers, sir.
Thank you. โอเค 24 ปอนด์ 24 ปอนด์ก็ไม่รู้กี่บาทอะ ไปเอาแล้วกันตามใน description ละหมดไปกี่บาท เดี๋ยวขอดื่มชาก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะกลับไปทำงาน
나 몰래 감춰둔 게 하나 있는데 그리 좋은 사람 아니야. 물론 아주 무시무시하다거나 커다란 문제는
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เปิ้มกินข้าวเสร็จแล้วนะ แล้วเปิ้มออกมาแล้ว ก็ คือวันจันทร์อ่ะหลายหลายร้านเขาปิดกันเนาะ ก็เหลือแค่ร้านเมื่อกี้แหละร้านสเต็กอ่ะ เนี่ยร้านเนี้ย ใช่ก็ตอนนี้เปิ้มกำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ รู้สึกว่าตอนนี้หัวนี่คือโล่งมากเลยใช่ปะ แต่กลับไปคือก็มีลูกค้า คือเปิ้มรู้สึกดีใจนะที่แบบว่าเราก็มีลูกค้ามาตลอด แล้วก็มีเพื่อนพี่น้องที่คอย support เรา พ่อแม่ที่คอย support เรา แล้วก็คุณแฟนที่น่ารักที่คอย support เราเช่นกันคือ ไม่มีความรู้สึกที่แย่อะไรเลย ก็รู้สึกแบบว่า อิ่มฟูตลอดเวลาเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเดินกลับบ้านกัน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ปื้มก็กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ กลับมาจากการกินสเต็กแล้วก็ดื่มค็อกเทล2แก้วแล้วก็กลับมาทำงานต่อ <laughs> เป็นสายแบบ productive สายกลางคืนนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวปื้มจะพูดคุยกับลูกค้าส่งงานอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เดี๋ยวดูว่าลูกค้าเขาจะตอบรับว่ายังไงว่าโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าโอเคก็เราก็ carry on ต่อไปอะไรอย่างเงี้ย โอเค ไป โอเค พร้อมช้อปปิ้ง โอเค เราจะไปซื้ออะไรกันบ้าง มาดูกันนะคะ
Okay.
근데 뭔가 단단히 잘못된 것 같아. 잘못 하나 하고 싶지 않은
ทุกคนคะ นี่คือร้านที่ปื้ม จะมาซื้อของนะคะ Asian Food Store นะคะ ร้านนี้ ก็จะมีแบบหลายอย่างเลยมีขนมด้วยนะ ขั้นต่ำการจ่ายเงินของร้านนะคะ ถ้าเป็นจะใช้ card อะต้องแบบสูงกว่า 5 ปอนด์เนาะ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ โอเค ประมาณ 5 ปอนด์นะคะ ต่อแพ็ค อันนี้ไง เห็นไหม อันนี้อร่อย เป็นซีฟู้ด โอเค ราเมง งั้นเอาไข่เป็ดไปหนึ่งแล้วกัน เนี่ย หมูหรือเปล่า ชาชูบัน อันนี้แหละ Thank you. Have a lovely evening. Okay, bye bye. See you next time. หนักมาก น้ำหน้า ไปเข้าบ้าน ก็เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงแต่ขอชิมแบบเพียวๆก่อนเลยแล้วกัน กลิ่นสตรอเบอรี่เหมือนไวน์สตรอเบอรี่เลย ชิม อยากกินไปได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวลองผสมกับนมเปรี้ยวรสบลูเบอรี่ดู ภาวนาให้ปลื้มด้วย Cheers โอเคทุกคน เดี๋ยวปลื้มขึ้น Uber ก่อนนะ ตอนนี้เดี๋ยวปลื้มจะไปตรวจโควิดนะคะที่ศูนย์ แล้วก็ตอนนี้ปลื้มเรียก Uber นะคะ มารับที่บ้าน
In my feel goods and it feels so right. Da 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 da. I'm feeling good.
โอเค have a lovely day. โอเค จับตา ตรงนี้นะคะก็จะเป็นศูนย์ที่เอาไว้ตรวจนะคะ ตอนนั้นปื้มก็มาตรวจคือปื้มมาตรวจทุกเดือนเลยค่ะ ก็นั่นแหละ โอเค เรากำลังจะเข้าไปนะคะ Hi, I have booked to get a COVID test through online.
All right. Use the hand sanitizer and walk through, okay?
Alright, thank you. โอเค เราจะเดินเข้าไปกันนะคะทุกคน ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็นะ ผลตรวจ น่าจะได้ตอนเย็นนี้ไม่ก็วันพรุ่งนี้เช้านะคะ ถ้าเดาไม่ผิดนะ เพราะปกติก็เป็นอย่างนั้น Uber เรามาแล้วนะคะ กลับบ้านนะ เลย โอเค เดี๋ยวเราน่าจะไปกินข้าวที่คาเฟ่กันนะคะ ตอนนี้ที่จริงอยู่ใกล้บ้านปื้มแหละเมื่อกี้ขึ้น Uber มาปั๊บ ก็ถึงบ้านแล้ว แต่ว่าปื้มอยากจะไปคาเฟ่ไหนอะค่ะ เดี๋ยวปื้มนี่ไง นี่ของที่เราหา tomato soup อร่อยมากบอกเลยยี่ห้อนี้ แล้วก็อะไรอีกนะ นี่ทุกคนตรงนี้ปื้มก็มานั่งตรงมุมตรงนี้นะคะ เพราะว่าแบบเราต้อง keep distance นะ นี่ก็เป็นซุป tomato soup นะคะ ซุปมะเขือเทศที่จริงเขาต้องมีขนมปังไว้ด้วยแต่ น่าจะหมดหรือไม่ได้สั่งมาแต่ไม่เป็นไร กับชาอังกฤษเรานะคะ
And just set the scene for sort of the term. I'm going to go through the schedule for the term with you.
Why we not good enough? Why we don't get attention from our work? Why we have like 5 likes and other artists got like hundreds and thousand followers? Why I'm still like a small artist here? ค่ะทุกคนตอนนี้1ชั่วโมงพักเที่ยงนะคะ ก็เรียนมาตั้งแต่ตอนเช้าเลยค่ะ จนตอนนี้บ่ายโมงแล้ว แล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ ตอนเช้าปื้มก็กินแค่มิโซะซุปนะคะใช่ทุกคนคือปื้มเป็นคนไม่กินอาหารเหมือนคนอังกฤษนะคะ แบบแซนด์วิชหรือพาสต้าหรือสปาเกตตี้หรืออะไรใดๆปื้มไม่กินเหมือนพวกเขานะคะปื้มกินเหมือนของคนไทยนั่นแหละค่ะ คืออะไรรู้ไหมมาม่า
Bye, have a good day. โอ้ยเจออย่างหนึ่งที่เสียใจแล้ว
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ก็วันใหม่นะคะปื้มก็บางวันก็ไม่ได้อัดคลิปบางวันก็อัดคลิปนะคะ เมื่อวานอ่ะปื้มเรียนจบเรียบร้อยแล้ว เรียนผ่านออนไลน์นะคะ เพราะว่า ด้วยความที่ว่าอังกฤษอ่ะเป็นอันดับต้นๆของโลกที่มีผู้ติดเชื้อโควิด ก็เลยต้องเรียนผ่านออนไลน์ค่ะ แบบมันก็จะยุ่งๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยโอเค เร็วนะแป๊บเดียวเอง นี่ เห็นมาหรือยังอ่ะ
ไปไหนสายเกินจะแก้แล้วว่าไปเถอะสายเกินจะแก้
สายเกินจะแก้ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนปื้มก็จะมีตารางชีวิตนะคะ เป็น planner ดูสิ สวยไหม ปื้มขอตัวเขียน diary ก่อนนะคะ แล้วก็ planner ของปื้มค่ะ ต่อไปได้เวลาทำคอมมิชชั่นแล้วค่ะ เพราะวันนี้ปื้มมีสเก็ตให้กับลูกค้าของปื้มนะคะ ตอนนี้ปื้มรู้สึกง่วงนอนแล้วค่ะเที่ยงคืนแล้ว งั้นเดี๋ยวปื้มขอไปนอนก่อนนะคะ โอเคค่ะ เจอกันค่ะ
Brain. So that kind of performance, if they've had any, if they've had an injury, infection, and even with COVID.
So overall, yeah, the introduction is the introduction. Let's leave it as that for now, because you'll ask that students or prefer that students write. Any other questions?
I think that's everything.
Okay, sure thing. If there's any problems, just let me know. I'm always available. Okay?
Thank you. Bye bye. Have a lovely day. Okay, bye bye.
Talk to you soon. Bye-bye.
ฮัลโหลทุกคน เดี๋ยวเราจะไปร้านสเต็กกันนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราน่ะเรียนหนักนะคะ ตั้งแต่เช้า ดังนั้นเป็นเวลาที่ปื้มต้อง enjoy นะคะ โอเคไปกันเลย Yes ตอนนี้ปื้มอยู่ใน Uber แล้วนะคะ Yep. Oh, it's a vlog for YouTube. <laughs> ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ปื้มได้มาลงแล้วนะคะ เมื่อกี้เขาพาปื้มมาจอดอยู่ตรงแบบสามแยกสี่แยกเมื่อกี้เลย เพราะว่าเขาไม่สามารถเลี้ยวเข้ามาได้ ดังนั้นปื้มก็ต้องเดินมาเองนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่ปื้มมาร้านสเต็กร้านนี้เนาะ แต่ว่ามันหรูแน่นอนค่ะ เพราะมันแพง <laughs> นี่บรรยากาศ คาร์ดิฟใหญ่มากเลยทุกคน แต่ประเด็นคือร้านอยู่ไหนยังไม่รู้เลย นี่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 ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ นี่ไงร้านหรูมาก Hi, I have booked a table for one at 5. It's named Coach Monjamla.
Just scan the QR code for me, please.
Scan the QR code, yes. มีพนักงานพาไปนะคะ Thank you. Miller นะคะ ร้าน Miller Steak คือทางร้านอ่ะเขาจะให้เขียนชื่อของเราอีเมล แล้วก็ number ค่ะ เหมือนเป็นรายละเอียดของตัวเรานะคะ Yes, I finally found it. Black Angus, please.
The top one, is it the filet mignon, yeah?
Yes, the fillet one.
No problem. That is an excellent steak.
Yeah.
Very good choice. How would you like it cooked?
Can I have? Normally it's recommend rare. I don't medium rare.
That's fine, yeah.
Yeah, go for medium rare.
Strawberry steak?
Oh, thank you so much.
No problem. Okay.
โอ้อะไรเนี่ย
Scallops, enjoy, okay?
Oh, thank you. That's really fast.
There you go. Is that right, yeah?
Okay, thank you. โอ้ยเร็วมากพี่น้อง และอันนี้เป็น starter ของปื้มนะคะ เฮ้ยดูหรูดูแพงมาก เดี๋ยวขอกินก่อน <laughs> รสชาติมันจะออกเค็มๆ แต่ว่าอร่อย อันนี้เป็นผักกาดแล้วก็มีบลูชีสนะคะ ดูสิ
And the filet mignon.
Thank you.
Okay, the plate is hot, okay, so please be careful. All right, can I get you anything else at all?
Alright.
The water is coming now, okay?
That's everything. Yeah, water, yes please.
Enjoy.
ค่ะทุกคนเป็น fillet นะคะ ไม่มีมันเด้อ นี่เป็นสเต็ก มีแต่เนื้อแน่นๆนะคะ มันจะแพงที่สุดในเมนูเลย คำแรกของเรานะ มา คำใหญ่เดี๋ยวนะ เหนียวมาก Best part ของการดื่มน้ำชานะคะ ก็คือการเทนมลงไปในแก้วค่ะ นี่แหละทุกคนโอ้ยดูเหมือนเจ้าหญิงเลย ความเป็นเจ้าหญิงของเรามันก็จะแลกมากับด้วยค่าเงินที่แพงนะคะ พร้อมดื่มค่ะ
When you're ready, okay?
Yes, thank you.
Are you paying by card?
Yes, I would like to pay by card, please.
Yeah, okay.
โอเค รวมแล้วเป็น62ปอนด์โอเค ไม่มีปัญหา สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็วันใหม่แล้วนะคะเพิ่งได้ book คนตามที่ร้านอาหารไว้นะคะ ไม่ได้ book คนดิ book โต๊ะที่ร้านอาหารไว้นะคะ ซึ่งมันเป็นคาเฟ่หรือว่าเป็นร้านอาหารของคนฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งถ้าเราพูดถึงอาหารฝรั่งเศสสิ่งแรกที่เราจะคิดถึงเลยก็คือหอยทากนะคะ อันนี้คือทางเข้านะทุกคน นี่ค่ะ Coffee Bar นะคะ สวยมาก It's ready. So the starter start with the snail. Normally, what do you have?
6 or 12.
6 or 12. I go for 6, please. เขามีที่นั่งให้ข้างนอกด้วยนะคะ แต่ว่าปื้มไม่นั่งข้างนอกค่ะหนาว
Hopefully with the cash. Thank you. Bye bye.
มาแล้ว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  Thank you. Thank you. อันนี้เป็นหอยทาก6ชิ้น แล้วก็มีขนมปังกรอบนะคะ เรียกว่าบาเก็ตนะคะ จงดู จงดู
It's not vegetarian there.
แล้วก็มีขนมปังกรอบบาเก็ตนะคะ เพิ่งอบมาจากเตา
And one croûton. Just one.
Thank you. อันนี้นะคะเป็น mussel นะคะ Mussel ขนมปัง Thank you. โอ้ใหญ่มาก Thank you. Pay by card, please. เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะ กินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
Well, I decided that I've shifted.
Good evening นะคะทุกคนที่จริงไม่ใช่ Good evening สิ Good night แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้เวลานอนของปื้มแล้ว กินไม่หยุดเลยทุกคนปื้มกิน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 วันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูกันวันพรุ่งนี้ปื้มน่าจะทำคอมมิชชั่นแหละคอมมิชชั่นแบบก็เยอะอยู่เดี๋ยวปื้มจะเคลียร์ให้เสร็จพรุ่งนี้แล้วก็มาดูตารางเรียนอีกว่าจะได้เรียนอะไรนะคะ เพราะว่าอาจารย์ขึ้นตารางเรียนให้ปื้มหนักมากเลย 12 วิชาภายใน 1 สัปดาห์ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้ว อาจารย์รักนักเรียนมากเลยค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวปื้มไปนอนก่อนนะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จะหุงข้าวกันทุกคน แล้วก็ ใส่เข้าไป
Okay.
อุ่น เราต้องกดนี่ cook เอาละทุกคนเดี๋ยวเพิ่มจะออกไปข้างนอกนะคะ สิ่งที่สำคัญเวลาเราจะไปช้อปปิ้งเลยก็คือกระเป๋านะคะ เขียวๆอยู่ โอเค อันนี้ baby leaf no ขมมากไม่เอา นี่ทุกคนที่เรากำลังหา classic salad นะคะปื้มจะใส่กับพวกน้ำมันงา งั้นเอาอันนี้หนึ่ง โอเค ไม่แตก โอเค โอเค ได้ไข่แล้ว ต่อไปเราไปหาโปรตีนกันค่ะ เอาอะไรดี ปื้มซื้อพวกผงซักฟอกแล้วก็ น้ำยาปรับผ้านุ่มมาด้วย แล้วเมื่อกี้ที่ต้องหยุดถ่ายไปก่อนนะ ก็เพราะว่าคนมันเริ่มเข้ามาเยอะแล้ว เดี๋ยวปื้มเกะกะเขา ก็ นี่นะคะ ของเยอะมาก เหนื่อยว่ะ ก็มีเห็ด แล้วก็ ไข่เดี๋ยวปื้มจะทำไข่ตุ๋น ผักสลัดนะคะ นี่ แล้วก็หมูสับนะคะปื้มจะไว้ต้มกินกับพวกแบบมาม่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเดี๋ยวปื้มจะหั่นเอาไว้แช่ในช่องฟรีซ ไป 1 2 3 4 5เห็ดเยอะไปหรือเปล่าวะ <laughs> นี่มันไม่ใช่ไข่ตุ๋น ใส่น้ำร้อน ดูสิทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ส่งเขาได้เวลา คนดูสิน่ากินมากเลย นี่ทุกคนปลื้มจะใส่ซอสศรีราชาเข้าไป แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ พริกนรก ตัวนี้กินยากมากเลย ฮ่าเปิดได้แล้ว เมื่อกี้เล็บเกือบหักทุกคน คิโมจินะ คิโมจินะ คิโมจิกิมจิตะเดินกิมจิไข่ตุ๋นเห็ด แล้วก็ราดซอสพริกศรีราชาแล้วก็น้ำพริกนรกนะคะ เดี๋ยว
เก่งมากครับ
ฉันลืมชา
ถ้าเดินไปเอาใหม่
เดี๋ยวยังไม่เอาชา ปื้มเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าไงถ้าไม่มีชาปื้มอยู่ไม่ได้
How are you? You alright?
Yeah, also me when I finish up then.
โอเคเราได้ English tea แล้วนะคะ โอเคน่าจะพอแล้วล่ะ เราก็ได้น้ำร้อนของเรานะแล้วเราก็เทใส่ น้ำชาของเรา เดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวก่อนนะทุกคน
ใช่พี่ปื้มต้องทำอาหารให้ทุกคนกินแล้วล่ะ
ท่านแล้วนะคะ
ที่ยุ่นคนนี้ยังทำประโยชน์ให้เราได้อีกเยอะเชียวครับ
ตอนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันก็ต้องได้งานตรงเวลาให้ได้